ลองใส่สลายมโนเพิ่มเข้าไปนะครับสำหรับคนที่จะทำเหยื่อเองเนี่ยเหยื่อหนึ่งกิโลนะครับใช้สลายมโนเพียงแค่หนึ่ง หนึ่งในสามส่วนของซองนี้เขาเรียกว่าม่านหมอก เดี๋ยวผมอธิบายก่อน ไอ้เนี่ย มันคือเหยื่อ หัวห่านทั่วไปเนาะ เดี๋ยวเราลองมาผสมดูว่า เอ่อมันจะแตกตัวไหมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองกับ ลองใส่สลายมโนเพิ่มเข้าไปนะครับสำหรับคนที่จะทำเหยื่อเองเนี่ย ผงสลายมโนเนี่ยช่วยในการแตกตัวแล้วก็ทำให้เหยื่อไม่จับตัวไม่เอ่อจับตัวไม่เป็นก้อนนะครับโอเคตรงนี้ เดี๋ยวเราลองมาผสมเหยื่อ แบบหัวหารทั่วไปก่อน นะครับหัวหารทั่วไปก่อน ผสมแบบนวดนิ่มเนาะ นี่ครับผสมแบบนวดนิ่มเดี๋ยวรอเหยื่อมันเซ็ตตัวสักครู่นึง นี่ครับคือเหยื่อนวดนิ่มนะครับ นิ่มๆแป๊บนึง ได้ละนะครับ ลองดูว่า เหยื่อนวดนิ่มเนี่ย หัวอาหารเพียวๆนะครับที่เราปั่นใช้กันเนี่ย มันแตกตัวขนาดไหน ดูกันนะครับ นี่แบบนิ่มเลยนะครับ จะมีการโรยนะครับบางส่วน ตัวนี้เป็นเก้าเก้าสามสาม เก้าเก้าสามสาม นี่มีการโรยมีการแตกตัวนะครับ ลองดู นะครับ แตกตัวอยู่นะครับ แต่ก็ยังถือว่าช้านะครับ ก็มีการโรย ส่วนหนึ่งนะครับถ้าเราผสมน้ำน้อยกว่านี้ จะแตกตัวช้ากว่านี้เยอะเลยให้มันเหนียวๆนะครับสำหรับนั้นสำหรับเหยื่อแช่นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เดี๋ยว หนึ่งนาทีเอง
สามนาทีแล้ว
จริงเหรอ โอเคนะครับอันนี้เราลองมาดูด้านในนะครับ ยังเป็นนี่อยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองผสมสลายมโนเข้าไป นะครับสำหรับเหยื่อตัวนี้นะครับที่เป็นหัวอาหารเพียวๆ นะครับ นะครับอัตราส่วนเท่าเดิม นะครับ สลายมโนนะครับ ก็ใช้งานก็ไม่ต้องเยอะนะครับเหยื่อหนึ่งกิโลนะครับใช้สลายมโนเพียงแค่หนึ่ง หนึ่งในสามส่วนของซองนี้นะครับร้อยกรัมก็ใช้แค่ เอ่ออยู่ประมาณ สามสิบกรัมนะครับอันนี้ ผมโรยใส่เข้าไปเลยแค่หยิบมือเดียว นะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวดูว่าสีจะเปลี่ยนนะครับสลายมโนเป็น เป็นทำจากพืชนะครับทำจากพืชเลย นะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาผสมสลายมโนเพียวๆกันดู นะครับน้ำ เท่าเดิม นะครับ เหนียวไปนิดนึงน่าจะใส่เยอะขอเติมอีกนิดนึง นะครับ โอเค โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองดู เดี๋ยวติดมือมาก เหมือนกัน นะครับแตกตั้งแต่ใส่ลงไปเลย ความฟุ้งนะครับ บุ้ม เขาเรียกว่าม่านหมอก เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาผสมตัว สลายมโนเปล่าๆดูนะครับดูการทำงานของมันว่า นะครับตัวมันเนี่ยที่เป็นผงสีขาวเนี่ยครับ ที่เป็นผงสีขาวเนี่ย มันอมน้ำหรือเปล่านะครับ มันเป็นโฟมหรือเปล่า นะครับ <laughs> เราดู มาดูนะครับยังแตกไม่เลิกเลย นะครับ ข้างล่างเป็นหมอกเลยนะครับ ลอง โอเคนะครับเราลองมาผสมสลายมโนเพียวๆนะครับ นี่นะครับเป็นผงสีขาวอย่างนี้นะครับ จริงๆมันมันเอาไปตกไม่ได้ครับเพราะมันเป็นตัวทำให้แตกตัวนะครับ เดี๋ยวจะลองดูมัน เป็นยังไง นี่มีกลิ่นหอมนะครับกลิ่นเหมือนพวกข้าวนะครับ แต่หอมแบบ ไม่แรงมากนะครับแทบไม่มีกลิ่นเลย โอเค ลอง ปั้นใส่ตัวเบ็ด ตัวมันเพียวๆนะครับ ดูดีว่าจะปั้นนะครับมันจะอยู่หรือเปล่า นี่ครับ บวมเลยนะครับลงน้ำที เนี่ยหลุดแล้วนะครับจากตัวเบ็ด นะครับ หายไปแล้วนะครับ ให้ลองทีดูอีกทีนะครับ อันนี้ แน่นเลย พอลงน้ำปุ๊บมันฟูทันทีนะครับสังเกตดูว่ามันเป็นก้อนกลมๆเลยนะครับเมื่อกี้ลงไปเป็นวงรี นะครับลองยกตัวเบรกขึ้นมา ไม่มีอะไรเลยนะครับเหยื่อเป็นลักษณะเบานะครับ หายไปแล้ว อันนี้นะครับเอาไว้ผสมกับเหยื่อหลักนะครับเอาไปใช้เพียวไม่ได้นะครับมันเป็นผงทำให้แตกตัว ลองใส่ไปก้อนใหญ่ๆเลย เห็นไหมเนี่ย นี่นะครับ ก้อนขนาดนี้ยังลอย นี่มาดูบนนี่ นะครับเดี๋ยวผมลองเขี่ยให้ดู อันนี้ฟูนะครับบวมเลย นี่นะครับแล้ว นี่ นะครับ หายหมดแล้ว นี่นะครับขออีกทีนะครับ มองไม่เห็นแล้วนะครับเป็นหมอกหมดแล้ว นะครับ นะครับแม็กนะครับผงสลายมโน นะครับหนึ่งถุงนะครับหนึ่งร้อยกรัมนะครับวิธีการผสมนะครับใช้งานทางนี้เลย นะครับ สี่สิบบาทนะครับราคาเท่าเดิมนะครับเปลี่ยนแพ็กเกจราคาไม่ได้เปลี่ยนนะครับ โอเคนะครับเรื่องเหลวครบจบเดียที